เอาจับเชือกแล้วไปอยู่ มือต้องอยู่หลังจุดสีแดงนะลูกนะ หนองบัวอยู่หลังจุดสีแดงหรือยัง อ๋อ แดงหน้าก็มี มันหลายแดง เอาสักแดงหนึ่ง เอาเริ่มแล้วนะครับ หนองบัวน้อยกับ
เอาเอาเร็ว เอา ดึง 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 เอา ดึง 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 เอ้ย
โอ้โห
สอง สอง
โคกยาวนี่เล่น
สอง อีกทีหนึ่ง
ครับ ชัวร์มาก ตัวผู้เล่นเท่ากันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดูแล้วเหมือนเยอะกว่า ดูแล้วเหมือนยาวกว่า ดูแล้วเหมือนใหญ่กว่ายังไงไม่รู้ หรือว่ามันพร้อมเพรียงแล้วมันดูงาม มันดูเรียบร้อย มันดูน่ากลัวยังไงไม่รู้นะ โอ้โห นี่ผ่านรอบเข้ามานะครับ หนองบัวนี่ไม่ธรรมดานะ ช่วงเปิดตัวตอนแรกก็จึ๊กๆ อยู่เหมือนกันแหละ คึกคักอยู่เหมือนกันนะ ดูเหมือนจะยื้อกันได้
จับแถวดีๆ นะ
ไม่ถึง 2 นาทีครับ โคกยาวสมชื่อครับ ยาวครับ สาวเอา สาวเอาครับ
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ไปก่อนครับ 1-0 เซตนะครับ ในการแข่งขันรอบแรก 2 ใน 3 นะครับ ใครถึง 2 เซตก่อนเป็นผู้ชนะ ว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้โห โคกยาวครับ แม่มืดตึ๊บเลย โอ้โห อ้าว ครึ่งหลังครับ เตรียมตัว เตรียมตัว หัวเรือท้ายเรือเตรียมตัวด้วย ไปลูกไป
เอา ดึง ดึง
จะกลับไหมน้องบัว จะกลับไหม จะกลับไหม
ดึง ดึง
ตีเข้าไป
ดึง
ตีเข้าไป
ดึง ดึง
สาวเข้าไป
ดึง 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 เอา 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 ดึง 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 เอ้ย
โอ้โห สุดจะยื้อ เขาพร้อมเพรียงกันจริงๆ เขาเหนียวหนึบจริงๆ